เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ นะครับ ก็มีราชกิจจานุเบกษานะได้เผยแพร่พระบรมราชโองการโปรดเกล้าประกาศสถาปนาสมณศักดิ์ของพระพรหมมงคลญาณนะฮะหรือหลวงพ่อวิริยังค์นะฮะสิรินทโรขึ้นเป็นสมเด็จพระราชาคณะนะฮะสมเด็จพระญาณวชิโรดมพุทธาคมวิสิทธิจิตตานุภาพพัฒนดิลกสาธกธรรมวิจิตรวิเทศศาสนกิจไพศาลวิปัสสนาญาณธุราธรธรรมยุติคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีอรัญญวาสีสถินะวัดธรรมมงคลเถาบุญนนทวิหารกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สิบรูปนะโดยมีเนื้อหาดังนี้นะประกาศราชกิจจานุเบกษานะฮะสองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะฮะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าโดยที่พระราชดำริว่า พระพรหมมงคลญาณ เป็นพระเถระผู้เจริญในสมณคุณ ยินดีในเนกขัมมปฏิบัติสมบูรณ์ด้วยศีลาจารยวัตรรัตตัญญูมหาเถรกรณธรรมมั่นคงตลอดมาได้ประกอบกรณียกิจเป็นหิตานุหิตประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และราชอาณาจักรอย่างไพศาลดังประกาศสถาปนาสมณศักดิ์เป็นที่พระราชาคณะเจ้าคณะรองเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วนั้น ต่อมาพระพรหมมงคลญาณได้เจริญยิ่งด้วยอุตสาหะวิริยะที่คุณมิได้ท้อถอยทั้งได้ปกครองดูแลและให้ความอนุเคราะห์แก่พระภิกษุสามเณรในคณะและในอารามอย่างสม่ำเสมอสนับสนุนและให้ความสำคัญด้านการศึกษาของภิกษุสามเณรตลอดจนนักเรียนนักศึกษาและเยาวชนของชาติอย่างต่อเนื่องส่งเสริมการเรียนการสอนวิชาสมาธิการฝึกอบรมสมาธิภาวนาจิตเผยแพร่ไปทั่วประเทศและในต่างประเทศก่อให้เกิดการน้อมนำธรรมมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนของพุทธศาสนิกชนในยุคปัจจุบันสัพพกรณีที่พระพรหมมงคลญาณได้บำเพ็ญปฏิบัติตลอดมานั้นย่อมเกิดผลดีทั้งแก่พระพุทธศาสนาประเทศชาติและประชาชนทั่วไปนับได้ว่าเป็นผู้ที่มีอุตสาหะวิริยะประกอบด้วยเมตตาธิคุณเกื้อกูลต่อพหุชนอุทิศตนแก่พระพุทธศาสนาและสังคมอย่างแท้จริงสมควรจะได้ยกย่องให้ดำรงสมณฐานันดรเป็นสมเด็จพระราชาคณะสืบไปจึงทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาพระพรหมมงคลญาณขึ้นเป็นสมเด็จพระราชาคณะมีราชทินานามที่จารึกในสุพรรณบัตรว่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมพุทธาคมวิสิทธิ์จิตตานุภาพพัฒนดิรกสาธกธรรมวิจิตรวิเทศศาสนกิจไพศาลวิปัสสนาญาณธุราธรธรรมยุติกคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีอรัญญวาสี สถิตณวัดมงคลเถาบุญนนทวิหาร กรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สิบรูป ขออาราธนาพระคุณจงรับธุระพระพุทธศาสนาเป็นภาระสั่งสอนช่วยระงับอธิกรณ์ และให้อนุเคราะห์แก่ภิกษุสามเณรในคณะและในพระอารามตามสมควรแก่กำลังและอิสริยยศ ซึ่งพระราชทานนี้จงเจริญอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสิริสวัสดิ์จิรัฐิติวิรุณหิไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาเทินทั้งนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามประกาศณวันที่สองพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นปีที่ห้าในรัชกาลปัจจุบัน เรามาดูประวัติของหลวงพ่อวิริยังค์นะฮะหรือสมณศักดิ์ปัจจุบันก็คือสมเด็จพระญาณวชิโรดมนะฮะท่านมีนามเดิมนะฮะว่าวิริยังค์บุญทีกุลนะฮะแล้วก็มีฉายาว่าสิรินทโรเกิดเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่นะฮะเป็นพระภิกษุฝ่ายธรรมยุตนิกายนะฮะปัจจุบันก็เป็นสมเด็จพระราชาคณะชั้นสุพรรณบัตรนะฮะและเป็นเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเถานะฮะบุญยนุนทวิหารนะปัจจุบันอายุเก้าสิบเก้าปีแล้วก็มีพรรษาทั้งหมดเจ็ดสิบเก้าปีนะโดยที่เกิดที่แถวสถานีรถไฟนะฮะปากเพรียวจังหวัดสระบุรีแล้วก็ต่อมาก็ย้ายจากสระบุรีมาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่บ้านใหม่สำโรงนะอำเภอสีคิ้วนครราชสีมามีพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคนนะโดยที่ท่านเนี่ยเป็นคนที่ห้าเราก็มาดูประวัติของท่านนะขณะที่ท่านมีอายุสิบสามปีนะเพื่อนผู้หญิงคนนึงชวนให้ท่านไปวัดเป็นเพื่อนขณะที่รอเพื่อนท่องบทสวดมนต์อยู่กับหลวงปู่กงหลวงปู่กงมานะจริยบุญโยท่านก็รอดูด้วยความเบื่อหน่ายเพราะไปตั้งแต่สองทุ่มแล้วก็กลับเที่ยงคืนจะกลับเองก็ไม่ได้เพราะเส้นทางเปลี่ยวและกลัวผีได้แต่คิดในใจว่าตั้งแต่นี้ต่อไปจะไม่มาอีกแล้วจะไม่มาอีกแล้วไม่ช้าก็เกิดความสงบขึ้นตัวหายไปเลยเบาไปหมดและเห็นตัวเองมีสองร่างร่างหนึ่งเดินลงมาจากศาลาไปยืนอยู่ที่ลานวัดแล้วก็มีลมชนิดหนึ่งพัดหวิวเข้าสู่ใจรู้สึกเย็นสบายและเป็นสุขอย่างยิ่งถึงกับอุทานออกมาว่าคุณของพระพุทธศาสนามีเพียงนี้เทียวหรือแล้วเดินกลับไปที่ล่างกลับเข้าตัวพอดีเป็นเวลาเลิกสวดมนต์พอดีแล้วก็ได้เล่าให้กับพระอาจารย์กงมาฟังนะพระอาจารย์ก็บอกว่าเจ้าเด็กนี่เรายังไม่ได้สอนสมาธิให้เลยทำไมจึงเกิดเร็วนะตั้งแต่นั้นมาก็จึงเรียนรู้เกี่ยวกับการทำสมาธิต่อมาวันหนึ่งท่านทำงานหนักจนเกินตัวแล้วก็ล้มป่วยเป็นอัมพาตบิดาก็พยายามหาหมอมารักษาแต่ก็รักษาไม่ได้หมอแผนปัจจุบันก็บอกว่าหมดหวังในการรักษานะท่านได้แต่นอนอธิษฐานอยู่ในใจว่าถ้ามีผู้ใดมารักษาให้หายจากอัมพาตได้ จะอุทิศตนเพื่อพุทธศาสนาทั้งสิ้นไม่นานก็ปรากฏว่ามีชีปะขาวตนนึงมาถามบิดาของท่านว่าจะให้รักษาลูกให้เอาไหมบิดาก็บอกว่าเอาชีปะขาวก็เดินมาหาท่านซึ่งนอนอยู่พร้อมกับกระซิบว่าอธิษฐานดังนั้นจริงไหมท่านก็ตอบว่าจริงจึงให้พูดให้ยินดังๆหน่อยท่านก็พูดให้ฟังชีปะขาวก็เอาไพลมาเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็พ่นใส่ตัวท่านแล้วก็จากไปเช้าตรู่วันรุ่งขึ้นปรากฏว่าท่านรู้สึกว่าจะกระดิกตัวได้นะทดลองลุกขึ้นเดินก็ทำได้เป็นอัศจรรย์ใจพอเจ็ดโมงเช้านะครับปรากฏว่าชีปะขาวมายืนหลับตาบิณฑบาตอยู่ที่ประตูบ้านท่านจึงนำอาหารไปใส่บาตรชีปะขาวกลับขอให้ท่านพูดถึงคำอธิษฐานของท่านได้ฟังเมื่อพูดแล้วจึงยอมรับบาตรแล้วบอกให้ท่านไปที่ใต้ต้นมะขามวัดสว่างอารมณ์เมื่อไปถึงชีปะขาวก็ให้พูดคำอธิษฐานให้ฟังอีก แล้วก็พาเดินไปที่หลังวัดคว้าเอามีดอันนึงออกไปตัดหางควายมาชูให้ดูแล้วต่อกลับคืนไปใหม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพร้อมกับถามว่าลุงเก่งไหมท่านก็ตอบว่าเก่งลุงจะสอนคาถาให้แต่ต้องท่องทุกวันเป็นเวลาสิบปีจึงจะใช้ได้ท่านก็ได้เรียนคาถานั้น แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้ให้เตรียมใส่บาตรวันรุ่งขึ้นปรากฏว่าไม่พบชีปะขาวแล้วแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาท่านก็ไม่เคยพบกับตาชีปะขาวนั้นอีกเลยนะส่วนเรื่องของการบวชนะหลวงพ่อวิริยังหรือสมเด็จพระญาณวชิโรดมก็ได้บรรพชาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ขณะที่มีอายุได้ สิบสี่ ปีได้บรรพชาที่วัดสุทธิจินดาวรวิหารตำบลโพกลางอำเภอเมืองนครราชสีมานะฮะโดยพระธรรมทิติยานหรือสังทองนาคาวโรเป็นพระอุปัชฌาย์หลังจากบรรพชาได้สิบวันก็ตามพระอาจารย์กงมาออกธุดงค์ตามป่าเขาลำเนาไพรเพื่อแสวงหาที่วิเวกนะและเมื่อพบที่สงบก็หยุดทำความเพียรแม้บางครั้งอดอาหารกันอยู่หลายวันบางครั้งเจอสัตว์ร้ายเจออันตรายหรือหนทางอันยาวไกลเช่นในบางวันเดินธุดงค์ข้ามเขาเกือบห้าสิบกิโลเมตรก็ไม่ย่อท้อนะโดยถือคติว่ารักความเพียรรักธรรมะมากกว่าชีวิตครั้งหนึ่งเมื่อออกจากดงพญาเย็นก็พบโจรกลุ่มหนึ่งที่มีอาวุธครบมือมาล้อมไว้นะพระอาจารย์กงมาได้เทศสั่งสอนโจรมีอยู่ตอนหนึ่งเทศว่าพวกเธอเอ๋ยแม้พวกเธอจะมาหาทรัพย์ตลอดถึงการผิดศีลของพวกเธอนั้นก็เพียงเลี้ยงชีวิตเท่านั้นแต่ชีวิตนี้ก็ไม่ใช่ของพวกเธอเลยมันจะสิ้นกันไม่รู้วันไหนเป็นเช่นนี้ทุกคนถึงพวกเธอจะฆ่าไม่ฆ่าเขาก็ตายเธอก็เหมือนกันมีความดีเท่านั้นที่ใครๆฆ่าไม่ตายอย่างเรานี้จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่อนาถร้อนใจเพราะความดีเราทำมามากแล้วปรากฏว่าพวกโจรก็วางมีดวางปืนทั้งหมดน้อมตัวลงกราบพระอาจารย์กงมาอย่างนอบน้อมแล้วก็หัวหน้าโจรก็มอบตัวเป็นศิษย์และบวชเป็นตาผ้าขาวนะฮะถือศีลแปดเดินธุดงค์ไปด้วยกันจนกระทั่งหมดลมหายใจขณะทำสมาธิ ทีนี้จากการบรรพชาของการเป็นเณรนะก็มาสู่เรื่องของการอุปสมบทหรือการบวชนะบวชเป็นพระก็ต่อมาก็อุปสมบทนะแล้วก็หรือบวชเป็นพระเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ตอนที่อายุ ยี่สิบ ปีนะก็มาอุปสมบทที่วัดทรายงามบ้านหนองบัวอำเภอเมืองจันทบุรีนะโดยที่พระปัญญาพิสารเถระ หรือหนูชิตตปัญญโยนะเจ้าอาวาสวัดปทุมวนารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานครเป็นพระอุปัชฌาย์หลวงปู่กงมาจิระปุญโญก็เป็นพระกรรมวาจารย์พระมหาทองสุขสุจิตโตเป็นพระอนุสาวนาจารย์หลวงพ่อได้เดินธุดงค์ติดตามพระอาจารย์กงมาไปยังที่ต่างๆเป็นเวลาแปดปีวันหนึ่งหลวงพระอาจารย์กงมาพาท่านเดินธุดงค์จากจังหวัดจันทบุรีไปจังหวัดสกลนครเพื่อไปพบพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตหลวงพ่อวิริยังได้รับเลือกเป็นอุปถากอยู่ในพรรษาสี่ปีนอกพรรษาห้าปีแล้วก็รวมเป็นเก้าปีได้เดินธุดงค์ร่วมกับพระอาจารย์มั่นเรียนธรรมะอันลึกซึ้งได้จดคำสอนของหลวงปู่มั่นบางตอนไว้ต่อมาท่านก็ได้เผยแผ่คำสอนนี้แก่สาธารณชนในหนังสือที่ว่ามุตโตไทยนะก็เป็นประวัติเล็กๆน้อยๆของหลวงพ่อวิริยังนะที่ท่านเพิ่งเลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นมาเป็นพระราชคณะชั้นสมเด็จนะเป็นสมเด็จพระญาณวชิโรดม